สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนล นะคะ ตอนนี้ก็นี่เดี๋ยวเราไปช่วยพี่ละวัน กับแอดชัยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ แอดชัยกำลังลุยงานให้คุณนายสวนผัก
ใช่งั้น คิดว่าเขาจะออกที่ไหนนะ มันก็จะเก่า
ผ่าน
บูวิ่งบูลุกลง
ช่วยทำอะไร
ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าเขานั่งกระถางอยู่ เออตอนแรกว่าจะให้มาช่วย
อยากเฮ็ดใช่ไหม อยากเฮ็ดใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยว
เอาตูดใส่กล้อง
ยืนดูก็ได้ให้กำลังใจก็ได้
ไม่พูดได้ซอยพอ บอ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 เลยบอเลยบอเลย
เขาบอกว่าเขาไปยืนให้อยู่ในจอก็ได้
ให้กำลังใจก็ได้เข้าจอเฉยๆก็ได้
บอบอบอ
เขาเป็นนางแบบอะ นั่นนะเขาบอกนางแบบปุ๊บยักเอวแล้วอะโอ้โหยักซ้ายยักขวาแล้วโอ้โห
มีอารมณ์มาอยากอีกอยู่ติ
ฟองน้ำไม่เยอะขนาดนั้นนะ
มาเต็มๆเลยค่ะ
มาเต็มเต็มไปฟองน้ำเต็มเต็มเลยใช่เอ้ย
มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
อุ้ยเห็นบอปูนเฮียเลยเห็นบอ
เออ นวลพอบอกฟองน้ำปุ๊บปูน้เฮียเลยเห็นแล้วโอ้โห
โอ ย
หัว
ค่อยค่อยเลือด
หูเนี่ยฟังดีคัก
ปกติเคยเจอแต่ของจริงไง
ฮะเออ
เออหูเนี่ยฟังดีคัก
ผมเคยเจอแต่เคยเจอแต่มะคึบมานะ
เออ
ไม่เคยเจอฟองน้ำ
ขนาดมีต่างหูแล้วยังหูเบา
เออ
ดีโอ้เล่นมุกนี่ดีกว่านี่ พัฒนาจังวะ
มีต่างหูแล้วยังจะหูเบาอีก
อืม
ไปชอบแทบหัวเขาอยู่เนี่ยอยู่ใกล้
เมียอยู่ก็ช่างอันนั้นลูกสาว
ดี
เออ
โอ้ ลูกสาวเจ้าตีผม
จ้า
ผมเป็นที่กับแม่เฒ่าดอก
เออ
อืม
บาติโถ
เจ้าจะสบายเนาะแม่เฒ่าหาเลี้ยงเนาะ
บาติโถเป็นมันหาเงินเก่ง
อืม
หูเจ้า
มือ
หูเจ้าไม่เหงาแน่อาชัย
มือ มือละเหรียญก็ก็ได้
เออ
หูเจ้าไม่เหงาแน่
เท่า
มืดมือตี
ได้ยินทั้งวันเลย
เออเขาบอกได้ยินทั้งวันเห็นไหม
หูชา
หูชาเลยตี
ใช่
แล้วกาแฟล่ะ
กาแฟก็
อ๋อพอพอชาแล้วกาแฟล่ะโอ
หู เออ หูชาขากาแฟบ่
้ เจ้าก็ไปทำมุกไอ้ชัยแล้วยี่หมอเอ้ย
อืม <laughs> อ่านั่นก็เล่งจังเลยให้ผมได้เต็มแน่ มันบ่ต้องยานมันได้ผสมดอกมันได้ผสมอีกอยู่แล้วล่ะ
จะได้หมดกระปากแค่บนก็หมดกระปาก
ผู้น่ะเพิ่นสิให้กอฟังนั้นอีก หน่อยนึงเพราะว่ากันลมโอ้ยค่อยลืมนั่น
เห็นให้ทำจุดนั่นเลย
<laughs>
ลืมตัดใช่ไหม
ปั้นปูนยังดีค่อยบัวค่อยปั้นผิดด้าน
น่าเป็นพ่อพี่หมอนมาอยู่เชื่ออาชัยทำผิดทำถูกเลยอะ
เออ
เออโทษข่อยนี้วัน
อืมฟองน้ำไม่มีคุณภาพนี่แหละ
อะไรก็พี่หมอนพี่หมอนเนาะ
มีคุณภาพอยู่
อะไรก็พี่หมอนเนาะ
เห็นว่ากระไดเจ้ากระได
ฮะ
อะไรก็พี่หมอนพี่หมอนเนาะ
ช่องแอดชัยไม่เห็นเลยทำคลิปเลย
ฮะ
แล้วแล้วใช่ไหม
โอ้ช่องผมมันนะนั่งกินนอนกินแล้ว
อะไรนะช่องไอ้ชัยไม่ได้ทำคลิป
วันนี้ ตอนนี้
โอ้โห
ตอนนี้
แม่ โน่นคนคนทำเขาตัดแม่แม่แม่
ตอน นู่นแวบแวบแวบนะ
ตัดทั้งวันโน่น
อันนั้น
เขาตัดทั้งวันโน่น
ตัด จนแบบหน้าเขี้ยวคิ้วจะติดกันแล้วนะจะมาแต่คลิปอะ
มีหอดนาเกี่ยว รู้จักแต่คิ้ว หน้าหน้างิ้วคิ้วขมวด
เขาเรียกหน้านิ้วคิ้วขมวด
เออ
อันนี้ฮอตหน้าเขี้ยว
โอ้ยหน้าเขียวเว้ย
หาเขี้ยวแล้วเนี่ยตอนนี้
คอยเกิดประท่านหรอกสุภาษิตแม่นะผมเกิดประท่าน
หาเขี้ยวแล้วตอนนี้
ว่าแบบว่าเขี้ยวเขี้ยวเขี้ยวคลิปเขี้ยวตัดคลิปมันบ่
เออเขี้ยวคลิปไงรีบเร่ง
โอ้
จะให้ทันเพื่อนไง คนอื่นเขาไม่ได้ตัดไงเขาเอาเลยไงเอาดิบๆเลย นี่เขาต้องปาดมีดใส่นู่นใส่นี่ใส่โอ้ยสารพัดใส่ ถ้าเป็นเหมือนเขาก็จะทำนะ ว่าจะให้พี่ละวันสอน
อะไรอ่ะ
สอนทำต่อคลิปไงทำเสียงเพลงเจ้าสอนก็ ครั้งเดียว
เอายังไม่เป็นเหรอเนี่ย
สอนครั้งเดียวก็ไอ้จำครั้งเดียวมันก็ลืม
อยู่อยู่อยู่กับอยู่กับอาจารย์เสือยังไม่เป็นอีกเหรอ
เสือนะขั้นเทพแล้ว
เสือเคยสอนที่ไหนเล่า
สอนแม่นะไม่จำ
เขาไม่เคยสอนเขา
เสือ
อยู่
ไม่เคย
บอกอยู่
ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว
ไม่เขาบอกแค่ทำปกคลิปเฉยๆแต่เรื่องเพลงเขาไม่ได้บอก
สอนหลายครั้งแล้ว เสือบอกสอนมากแล้วสอนจนแม่ไม่จำผมบอก
เนาะ เรื่อง เพลงเพิ่นว่าท่าน
เอาอิฐบล็อกอีกไหมนะ
ฮะ
หรือว่าก่อไว้แค่นี้
ก่อฝั่งนู้นก่อนอีกสองแถวก่อน
อีเนี่ยก่อไว้สองชั้นแค่นี้เหรอ
ใช่จริงๆมันก่อสี่นู่นแหละแต่ก็ก่อลงไปก่อน
คิดว่านั่นจะได้ให้พี่หมอนยกมา
เดี๋ยวได้ยกแน่
เอาแค่น้ำไม่เข้าไม่ใช่หรอ
มินน้อยย่าชี้มาแล้วไม่ห่างเลยนะลูก ไม่สบายทั้งวันเลยเหรอลูก
โอ้ยใส่กับเหมือนแห้งแล้วล่ะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
เอาตัวนี้บาเนี่ย
คนละนิดคนละน้อย
พอเป็นยังดอกได้แล้วล่ะ
สาวนะนะนับวันไหนจะยกได้
โอ้อันนั้นธรรมดา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยเครื่องเด้อ นี่หันมาดูเป็น ท่านแบบปูนรออยู่
เอา
ต้องขึ้นแล้ว
อะไรเอาเอาขามามาดิ
อ่ะ
เอาขามา
เอาเอาขาไปเออระบุขาโต๊ะเลยไหมล่ะ
ขาต้มมาเป็นขาคน
บอกว่าขาม้าขาม้าไหม
มุกเยอะเดี๋ยวให้ยกคนเดียวไอ้ชัยอ่ะ
เอา บลงปูบลง
คนละไม้คนละมือ
คนละไม้คนละมือ เยี่ยม สุดยอดเก่งมากสาวปู ถ้าบ่มีปูนี่บ่เสร็จเลยนี่
อย่าว่า
เดี๋ยวปากหวานเลย
อย่าว่าบ่มียายถ่ายนี่หนูบ่สวยเลยนี่
ผู้ใดก็แยกสมอนี่บ่ได้เลย
<laughs>
น้ำไผ่นอนนี่นอน
อย่ากินนะ
มากินแล้วมาลาดปูน เฮ็ดรอยนี่ไปก่อน มันแตกหลายแล้ว
โอ้ไปอีกแล้ว เกือบนักเรียนนะ
โอ้ยที่พิงมันก็แตกด้วยข้างล่างนะ
กลับจากสวน
เนี่ย
มาเป็นลูกมือไอ้ชัยเหมือนเดิม
ข้างล่าง
มาเป็นลูกมือไอ้ชัยเหมือนเดิม โอ้นี่เป็นไอ้ชัยเลยอะ
ฮะ
เป็นไอ้ชัย
โอ้โหเล่นแรงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เวลานั้นน่ะจะมีเมื่อก่อนไอ้โจ้จะเป็นไอ้ไอ้ที่จริงถ้าเป็น ไอ้อะไรนะสปีกโฟนมันจะเป็นไอ้หมดเลย
นั่นละ เอ ไอ เป็นงั้นแหละ
พาหลานไปสิเด้อ พาไปตากแดดกันเด้อ พาไปเกือบมันสิเปื้อน โอ้ย ไงไปทางไหนยังไปยัง ก็น้ำเปื้อนมาเรียนมันเปื้อนเด้อกูน่ะ
เกิดมันเปลี่ยนเด้อ เกิดมันเปลี่ยนเด้อ
แล้วเราอย่าให้เกิดเปื้อนเด้อ
เกิดสิเปลี่ยนเด้อนะว่าโอ้ยคอยก็มด
เบิดคำสิเว้า
คอยเป็นลูกนี่คอยแล่น หาเงินเป็นสามรอบพุ่นละ
เอาแม่เอาแม่เจ้าเอาเกือบไปเสียติ
เออเอาเปิดไปเสียซะคอยอยู่นี่ดอกมันตากแดดดอก โอ้โหดีเลยเปรี้ยวเนี่ย อ่ะ ไปซะตัว
นี่ไงถ่ายอยู่กำลังจะถ่ายเนี่ย
เขาบอกว่าให้ถ่ายยังถ่ายอยู่อยู่
โอ้ยมันเหลือหนึ่งนาที
มันเหลือหนึ่งนาที
ฝีมือปานีต ต้องยกให้แอดชัย
บู แม่นจมไม่ยองใส่ข่อยดีแม่
แม่บ่มีหยังให้เฮ็ด ถ้าไปบ้านก็อยากได้หลังคาพู้นแหล้ว อยากได้ฝ้าปานใดสิไปเฮ็ดฝ้าให้แหน่
มันเฮ็ดไปได้มันสูง
มันร้อน
พูนนั่งเครื่องบินไปบ่ทันฮอดอยู่
ฮะ
นั่งเครื่องบินไปก็บ่ฮอดมันสูงแฮง
เหรอมันสูงแฮงบ่
แม่น
โอ้แอดชัยก็ทำเสร็จรวดเร็วทันใจนะคะ